สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ ไป แต่เช้าเลยครับวันนี้ โอ้ โอ้ยน่วมหมดแล้วนะตรงเนี้ย โอ้เสียฮีงมาแล้วครับ เมื่อวาน ไปงานบวช ตา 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 เลขกี่เที่ยวนี่ตรงนี้น่ะ
อันนี้ เหลืออีก ก็30เที่ยวเทนู่น10แล้วก็เรือนี่20ไม่รู้ว่าเทหมดหรือเปล่าหรืออีก
ทั้งหมด มันเท่าไหร่จ้ะ
ฮะ
ทั้งหมดมันเท่าไหร่
มา101อ่ะ
อ๋อ100 เที่ยว
เออ100เที่ยว
อ๋ออยู่นี่นะ
เออ ไม่รู้ว่า เหลือกี่เที่ยวเนี่ย ถึงได้71เองเนี่ย
ได้ 71
โอ้ 77เอง
76
เจ็ดโอ้76เนาะ
ครับเพราะตาไม่ได้ฉีก00เนาะ
นี่ไม่ได้ เออใช่
ใช่76เที่ยว อ๋อตาจะเอาทั้งหมด100 เที่ยว
จะเอา100เที่ยว ก็เทนู่น10เที่ยวแต่นี่20ไม่รู้ว่าเทหมดหรือเปล่าคอยดูก่อน
อ๋อ อ๋อให้อยู่ทางนู้นรวมนู่นด้วย
รวมด้วย
แล้วก็รวมนี้ด้วย
ใช่ เอาสู้เขามาไม่ได้
ได้ครับตา
ขึ้นตรงนี้ก็ได้ขึ้นตรงนี้แล้วก็ลง
นี่เขากำลังมา
โอ้ไปเลยเนาะ
ทีมงานผมไม่ขับรถสวิตสวัสดนะ สวิตสวัสดสปูสปีด ขับแบบนิ่มๆครับ ถ้าได้ติดนี้ไม่มีใครดิ้นเลยนะ เพราะว่าช้ำรถหมดครับ โอ้ เลยเลยโอ้แจ๋ว อย่า ไปเดี๋ยวผมพาไปดูไอฮีครับ โอ้ ยาวเลยฮี เนี่ย เดี๋ยววันนี้ถ้าเลิกงานเร็วจะพาไปไถครับ ไถสวนไปไถสวน โอ้เก็บงานได้แจ๋วเหมือนกันนะ ได้ระดับแล้วก็ รีดรีดรีด ตรงนี้น่าจะพอแล้วแหละ มันเก็บงานแล้ว โอ้เจ้า โอ้เสร็จแล้วครับ โอ้เก็บงานฝีมือก็ ไม่ธรรมดาครับ
ไปบ้านตาอีได้ไหม
บาตาอี
25 เที่ยว
อู้ไกลเลยครับ
ไกลก็โทรคุยราคาแกเอาอันเบอร์โทร
อ๋อไปบ้านตาอี
อืม อืมถ้าไกลก็เราคิดราคาใหม่ไงเออใช่ไหมล่ะเออถ้าไกลเราก็เพิ่มราคาเอาโทรคุยกับแก
เดี๋ยวผมต้องคุยถามเขาก่อนเนาะว่า
เออก็เออไปบ้านตาอีเอาประมาณสัก25 เที่ยวประมาณนี้ สิทากิโยปรำตนบทิวซัน ในอนุเล่มโยกรอยติดจะนะ
โอ้ครับแต่เราโทรถามเขาก่อนเนาะ
อืม
ว่ามันไกลเขาจะวิ่งไหม
อืม ถ้าไกลเราก็เพิ่มราคาไง
อ๋อ
แล้วเราอันนี้แล้วโทรคุยเจ้าของบ้านว่าเขายอมหรือเปล่า
อ๋อครับ
แค่นั้น อืม
อู้ฮัลโหลพ่อ เพิ่นอยากได้ไปบ้านตาอี25เที่ยวแล่นไปบ่
20 25 เที่ยว
เนาะ
เอาราคา
เนาะ อ๋อมีทีมงานบ้านตาอีวิ่งอยู่ครับ เอาไหมเดี๋ยว
ทีมงานอยู่ตรงไหน
เออ โคกเบงเขาวิ่งอยู่โคกเบงครับ
ตอนนี้รถเขาวิ่งอยู่โคกเบงใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้มันไกลเลยครับมัน ถ้าคิดราคาไปฮะ
มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทร บ้านโคกเบงทีมงานโคกเบง
เดี๋ยวพ่อคุยกับเพื่อนเด้อ อ่า
ฮัลโหลสวัสดีครับผม ครับ ไอ้ที่เลยบ้านไอ้เปิ้ลไปหรือเปล่าโคกเวงอ่ะ ไอ้ มันจะไปเส้นวัดใช่ไหมเส้นที่จะเป็นคลองวัดแถวนั้นใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับผมครับครับ
ครับ มันไกลครับหกล้อเขาวิ่งไม่ได้
เออแต่ถ้าบ้านตะอีมันใกล้เนาะตรงนั้นเนาะโคกเบงบ้านตะอีมาแค่ไม่ถึง2
ใช่ครับลาก นั่นแหละถ้า
กิโล
ลากจากนี้ไปนู่นอ่ะมัน
โอ้จากนี้ไปมันเป็น
ไกลครับ
เกือบ10 กิโลเนาะ7 กิโลมั้ง
นั่นแหละครับ
เดี๋ยว ไปหา รถให้เจก่อน
ครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ